สวัสดีค่ะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปยาวมานานนะคะ วันนี้เราก็ไม่ลงคลิปยาวอีกค่ะ เราลงคลิปสั้นนะคะ ทุกคน ไม่ได้ลงคลิปยาวของเก่ารีไซเคิลมา หลายสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้พี่ลีเห็นพี่ลีนั่งแกะของอยู่ค่ะลูกก็นอนอยู่ก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ วันนี้พี่ลีก็เก็บ ของเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่มาแกะนะคะ ก็ได้อลูมิเนียมก้นหม้อค่ะทุกคนนี่ค่ะอลูมิเนียมกระทะอลูมิเนียมก้นหม้อแบบนี้นะคะนี่ค่ะพี่ลีก็กำลังนั่งแกะอยู่นะคะหม้อหุงข้าว แล้วก็ได้เศษเหล็กนะคะ เศษเหล็กบางนะคะ เหล็กหนาตอนนี้ร้านใหญ่นะคะ ที่เราส่งอยู่9บาท60สตางค์นะคะ ส่วนเหล็กบางอยู่ที่9บาท10สตางค์นะคะ ส่วนเศษแก้วทุกคนนี่ค่ะดูจากกระสอบนี่ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าเศษแก้วไม่ปรับขึ้นมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วนะคะ ปีกว่าแล้วที่เศษแก้วไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนดูค่ะ สอบของเรานะคะ แตกกระจงกระจายแล้วนะคะ พี่หลีก็กะว่าจะไปซื้อบิ๊กแพ็คมากระสอบใหญ่มาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะ คัดนะคะคัดเศษแก้วทิ้งไว้เวลาขึ้นค่อยเอาไปขายนะคะ ตอนนี้ราคาถูกมาก วันนี้เราเห็นว่าพี่หลีกำลังนั่งแกะของอยู่ก็เลยมาถ่ายให้ดูเป็นคลิปสั้นนะคะ ส่วนคลิปยาวยังไม่มีอะไรเด็ด ๆ ให้ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนก็รอกันไปก่อนนะคะ มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวก็ทำลงคลิปยาวนะคะ วันนี้นะคะ พี่หลีก็เตรียมของนะคะ จะไปส่งที่ร้านใหญ่นะคะ ก็นี่ค่ะคัดแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเหล็กมีของประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปส่งค่ะ เดี๋ยวจะไปส่ง ราคาก็ เหล็กปรับลงนะคะ ทุกคนเหล็กปรับลงเนาะ จากสถานการณ์แผ่นดินไหวก็ เห็นเขาบอกว่าโรงหลอมก็ปิดไปหลายโรงก็เลย <laughs> เศษเหล็กลง อันนี้ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะแล้วก็ฟังเขามาอีกทีนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ